I got a bottle of Patron and some Lysol. Two red devil looking
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Manchester United Story สวัสดีครับพบกับสรุปข่าว Manchester United เราเริ่มต้นกันที่แรชฟอร์ดไม่อยู่นิ่งเข้ายิมเพื่อรักษาความฟิตล่าสุดดูเหมือนว่ามาคัสแรชฟอร์ดศูนย์หน้าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจ้าตัวจะออกมาโพสต์คลิปวิดีโอของตัวเองที่กำลังปั่นจักรยานในยิมเพื่อรักษาความฟิตท่ามกลางข่าวลือเรื่องการย้ายทีมในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะในเดือนมกราคมนี้ก่อนหน้านี้นักเตะออกปากมายอมรับในบทสัมภาษณ์เมื่อเดือนที่แล้วนะครับว่าตัวเขาพร้อมที่จะออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพื่อหาความท้าทายใหม่และด้วยเหตุผลนี้ทำให้เจ้าตัวไม่ได้ลงเล่นภายใต้การคุมทีมของรูเบนอโมริมอีกเลยนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมารวมไปถึงนักเตะก็ไม่ได้ฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมแต่อย่างใดด้วยโดยตัวของแรชฟอร์ดไม่ได้ลงเล่นให้กับทีมปีศาจแดงตลอดทั้งเจ็ดเกมหลังสุดรวมทุกรายการนับตั้งแต่ที่ถูก drop ในเกมที่ชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้เมื่อวันที่สิบห้าธันวาคมปลายปีที่แล้วและรวมไปถึงเกมล่าสุดก็ไม่มีชื่อในเกมที่ชนะอาร์เซนอลเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาด้วยโดยที่ทางด้านรูเบนอโมริมชี้แจงว่านักเตะมีอาการป่วยมาหลายวันและไม่สามารถลงซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้อย่างไรก็ตามตัวของแรชฟอร์ดได้รับความสนใจจากหลายทีมนะครับไม่ว่าจะเป็นเอซีมิลานโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ปารีสแซงต์แชร์แมงบาร์เซโลนาและรวมไปถึงสามทีมร่วมลีกอย่างเวสต์แฮมยูไนเต็ดอาร์เซนอลสำหรับการดึงตัวนักเตะรายนี้ไปร่วมทีมแบบยืมตัวโดยล่าสุดทางด้านตัวของมาคัสแรชฟอร์ดได้มีการโพสต์คลิปวิดีโอของตัวเองที่เจ้าตัวกำลังออกกำลังกายภายในยิมแห่งหนึ่งโดยที่ตัวของแรชฟอร์ดสวมแจ็คเก็ตสีเทาพร้อมกับสวมเสื้อฮูดสวมกางเกงขาสั้นของไนกี้และปั่นจักรยานออกกำลังกายในคลิปสั้นๆเพียงไม่กี่วินาทีเท่านั้นสำหรับโอกาสการย้ายทีมของมาคัสแรชฟอร์ดในตอนนี้โอกาสก็ยังถือว่าเปิดกว้างอยู่พอสมควรนะครับแม้จะมีรายงานออกมาว่าตัวนักเตะต้องการย้ายไปเล่นในสเปนกับบาร์เซโลนามากที่สุดก็ตามแต่การย้ายไปบาร์เซโลนาเจ้าตัวอาจจะต้องยอมลดค่าเหนื่อยถึงครึ่งหนึ่งนะครับเพราะในตอนนี้ทีมบาร์เซโลนาก็มีปัญหาเรื่องการเงินอย่างหนักเนื่องจากมีรายงานว่าทีมปีศาจแดงก็ต้องการปล่อยนักเตะออกไปนอกลีกมากกว่าที่จะปล่อยให้ทีมคู่แข่งในพรีเมียร์ลีกเดียวกัน ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับแมนยูเปิดฉากคุยเอเย่นหวังคว้าตัวโจนาธานเดวิดเสริมหอกให้อโมริมตามรายงานล่าสุดของคอร์สออฟไซด์สื่อสายตลาดนักเตะได้ออกมาระบุว่าในตอนนี้สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยกระดับความสนใจโจนาธานเดวิดศูนย์หน้าทีมชาติแคนาดาของสโมสรลิวที่นักเตะกำลังจะหมดสัญญาหลังจากจบซีซั่นนี้เท่านั้นแต่ดูเหมือนว่าทีมปีศาจแดงก็ต้องแข่งขันกับหลายสโมสรนะครับเพื่อแย่งลายเซ็นโจนาธานเดวิดมาร่วมทีม โดยทางด้านคอร์ทออฟไซด์สื่อด้านตลาดซื้อขายนักเตะได้ออกมารายงานว่าในตอนนี้สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังดำเนินการอย่างจริงจังเพื่อคว้าตัวโจนาธานเดวิดศูนย์หน้าเนื้อหอมทีมชาติแคนาดาที่มีแนวโน้มสูงไม่ต่อสัญญากับต้นสังกัดสโมสรลิวและถูกตั้งราคาไว้เพียง สิบห้าถึงยี่สิบ ล้านยูโรเท่านั้น หลังจากที่ล่าสุดทางด้านพรีเมียร์ลีกได้ออกมาแถลงว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีตัวเลขทางด้านการเงินผ่านพ้นกฎเพื่อการทำกำไรและความยั่งยืนหรือ พี เอส อาร์ ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ และจะทำให้ทีมปีศาจแดงสามารถเริ่มเดินหน้าเสริมทัพได้อย่างจริงจังมากขึ้น โดยรายงานได้ระบุว่าทีมปีศาจแดงแสดงความสนใจและจับตามองสถานการณ์ของโจนาธานเดวิดมานานแล้ว จนล่าสุดพวกเขาทราบว่าศูนย์หน้าวัย ยี่สิบสี่ ปีรายนี้จะไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่กับต้นสังกัดและสัญญาปัจจุบันของนักเตะกำลังจะหมดลงในวันที่ สามสิบ มิถุนายนนี้ หรือว่าหลังจบฤดูกาลนี้เท่านั้น โดยข้อมูลของคอร์ทออฟไซด์ได้ระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ดำเนินการบางอย่างที่ชัดเจนในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับการคว้าตัวโจนาธานเดวิดมาร่วมทีมในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้ เพราะมีรายงานว่าต้นสังกัดของนักเตะจะยอมปล่อยตัวในราคาที่ไม่สูงมากนะ อย่างไรก็ตามการแข่งขันในการแย่งชิงตัวโจนาธานเดวิดจะค่อนข้างดูเดือด ซึ่งที่ผ่านมามีรายงานว่าบาร์เซโลนากับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเป็นสองสโมสรที่พร้อมยื่นข้อเสนออย่างจริงจังเช่นเดียวกัน และรวมไปถึงคาดว่าจะมีอีกหลายสโมสรนะครับที่โผล่เข้ามาเมื่อเข้าสู่ช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบห้า ด้วย หลังจากที่ล่าสุดโอลิวีเย่เลอแตงประธานสโมสรลิวได้ประกาศชัดเจนว่าพวกเขาพร้อมที่จะขายโจนาธานเดวิดกองหน้าคนเก่งของพวกเขาหลังจากที่นักเตะปฏิเสธต่อสัญญาฉบับใหม่ทำให้ทีมปีศาจแดงมองว่าหากปล่อยจนถึงช่วงซัมเมอร์จะเป็นเรื่องยากในการแข่งขันคว้าตัวนักเตะเพราะถึงแม้นักเตะจะเป็นแข้งฟรีเอเจนต์แต่ก็จะถูกเรียกเก็บค่าสัญญากินเปล่ารวมไปถึงค่าคอมมิชชั่นของเอเย่นต์อยู่ดีทำให้พวกเขาจึงมองว่าการคว้าตัวในช่วงตลาดมกราคมในราคาไม่เกิน ยี่สิบ ล้านยูโรเป็นค่าตัวที่เหมาะสม โดยที่ซีซั่นนี้โจนาธานเดวิดวัย ยี่สิบสี่ ปีทำไปได้แล้วถึง สิบสี่ ประตูนะครับกับอีก สอง แอสซิสต์จากการลงสนาม สิบเก้า นัดทั้งในลีกเอิงฝรั่งเศสและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกจริงๆแล้วก็ถือว่าเป็นราคาที่ไม่แพงนะครับสำหรับโจนาธานเดวิดถ้าหากสามารถเซ็นสัญญามาร่วมทีมได้ในราคาไม่เกิน ยี่สิบ ล้านยูโรราคาถูกกว่าโจชัวเซิร์กซีครึ่งหนึ่งเลยทีเดียวนะครับเพราะเราเซ็นสัญญากับเซิร์กซีมาร่วมทีมด้วยราคา สี่สิบสองจุดห้า ล้านยูโร ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับ นาโปลีอัพข้อเสนอ หกสิบ ล้านยูโรคว้าตัวการ์นาโชแทนคาวารัสเคเลีย ล่าสุดในตอนนี้มีรายงานว่านาโปลีกำลังเร่งหาตัวแทนของคาวิกซ่าคาวารัสเคเลียนะครับ หลังจากที่สโมสรบรรลุข้อตกลงเพื่อขายนักเตะให้กับเปแอสเชได้แล้ว โดยหนึ่ง ถึงสอง วันที่ผ่านมามีข่าวอย่างหนักกับอเลฮันโด การ์นาโชและรวมไปถึงคาริมอเดเยมีโดยเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาอันโตนิโอคอนเต้ตกเป็นข่าวว่าหมายตาอเลฮันโด การ์นาโชของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นตัวเลือกแรกสำหรับคนที่จะเข้ามาแทนคาวิกซ่าคาวาลัสเคเลียโดยมีรายงานว่าโจวานนี่มันนาผู้อำนวยการกีฬาของนาโปลีได้ทำการนัดพบกับเอเย่นส่วนตัวของการ์นาโชที่บาร์เซโลนาเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ก็อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับค่าตัวสำหรับการย้ายทีมของนักเตะโดยที่นาโปลีเตรียมข้อเสนอแลกจำนวน สี่สิบห้า ล้านยูโรซึ่งเป็นจำนวน สี่สิบ ล้านยูโรบวกโบนัสอีก ห้า ล้านยูโรแต่ก็ถูกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปัดตกไปนะครับเนื่องจากทีมปีศาจแดงต้องการค่าตัวนักเตะที่สูงกว่านั้นซึ่งคาดว่าจะไม่ต่ำกว่า เจ็ดสิบห้า ล้านยูโรสำหรับการ์นาโชโดยรายงานของสื่อบางแห่งได้บอกว่าในตอนนี้นาโปลีจะอัพข้อเสนอในการคว้าตัวการ์นาโชขึ้นเป็นราคา หกสิบ ล้านยูโรขณะที่กัตโชเมคาโตได้รายงานว่ายูไนเต็ดต้องการค่าตัวมากกว่า เจ็ดสิบห้า ล้านยูโรหรืออาจจะสูงกว่านั้นด้วยซ้ำนอกจากนี้ยังมีกระแสข่าวว่านาโปลีอาจพยายามทำข้อตกลงกับทางด้านลิเวอร์พูลเพื่อคว้าตัวเฟเดริโกเคียซ่าเพื่อเป็นทางเลือกสุดท้ายด้วยสัญญาแบบยืมตัวหากว่าพวกเขาไม่สามารถปิดดีลอเลฮันโด การ์นาโชไปร่วมทีมได้แล้วเพื่อนๆพี่ๆแฟนปีศาจแดงนะครับคิดว่าอย่างไรถ้าหากนาโปลีอัพข้อเสนอขึ้นเป็น หกสิบ ล้านยูโรทีมปีศาจแดงน่าจะใจอ่อนขายกับอเลฮันโด การ์นาโชหรือไม่ลองแสดงความคิดเห็นโดยคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันดูนะครับแต่ส่วนตัวแอดมินยังไงก็ยังอยากให้ยืนยันที่ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้า ล้านยูโรเป็นหลักนะครับไม่ใช่อะไรทีมของเราจะได้มีเงินเสริมทัพในช่วงตลาดซัมเมอร์หน้าไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับเทนฮากโยงคุมดอร์ทมุนด์หลังโผล่ชมเกมล่าสุดทางด้านเอริกเทนฮากได้ตกเป็นข่าวว่ากำลังจะได้งานใหม่ในเร็วๆนี้หลังจากที่เจ้าตัวไปโผล่ชมเกมการแข่งขันของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์โดยทางด้านกุนซือชาวดัตช์ถูกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไล่ออกเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมานะครับและล่าสุดเขาถูกพบเห็นที่ดอร์ทมุนด์ทำให้เกิดการคาดเดาว่าเขาจะไปทำงานคุมทีมดอร์ทมุนด์หรือไม่โดยตามรายงานล่าสุดของสกายสปอร์ตเยอรมันได้ระบุว่าเอริกเทนฮากอยู่ที่สนามเมื่อวันศุกร์ระหว่างเกมที่พบกับเลเวอร์คูเซนและตัวของเทนฮากก็มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับมัตติอัสซัมเมอร์ที่ปรึกษาของสโมสรด้วยนอกจากนี้ยังมีรายงานว่าเทนฮากถูกพบเห็นระหว่างที่กำลังพูดคุยกับคาเทนคาราเมอร์ผู้อำนวยการฝ่ายการจัดการและสเวนมิลินทัศผู้อำนวยการกีฬาของดอร์ทมุนด์เมื่อสัปดาห์ที่แล้วด้วยอย่างไรก็ตามมีรายงานว่าเอริกเทนฮากได้มาเยือนสนามแห่งนี้หลายครั้งแล้วซึ่งปัจจุบันเสือเหลืองดอร์ทมุนด์รั้งอยู่อันดับที่ แปด ของบุนเดสลีกานะครับและชนะเพียงเกมเดียวเท่านั้นจาก ห้า นัดหลังสุดในลีกแต่ถ้าเอริกเทนฮากได้คุมทีมดอร์ทมุนด์จริงก็อย่าลืมหนีบลูกน้องเก่าคนเก่งอย่างแอนโทนีกับผู้รักษาประตูที่ใช้เท้าได้ดีอย่างอังเดโอเนน่าไปด้วยนะครับและนี่ก็คือสรุปข่าวปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำช่วงบ่ายนะครับของวันที่ สิบห้า มกราค ม ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังกันจนจบ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ตัวของแอดมินขอกราบสวัสดีครับ
Let me know. Let me know. If you're ready, let me know. Here we go. Let's go.